ก็จะเป็นเครื่องหมายยืนยันให้กับผู้บริโภค ได้มั่นใจว่า ท่านเลือกซื้อสินค้าที่มีการรับรองของนครปฐมการันตีเนี่ย รับรองในเรื่องคุณภาพว่าผลิตจากนครปฐมแน่นอน แล้วก็เป็นสินค้าที่ผ่านกระบวนการคัดสรรแล้วว่ามีความเหมาะสมอาทิเช่นนะครับกระบวนการผลิตที่เน้นในเรื่องความปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี นะครับในการผลิตหรือว่าแปรรูปทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นจุดสำคัญที่เราได้จัดงานแล้วก็ นำเสนองานในปีนี้
ครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการนะครับได้กล่าวไปนะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะฮะและก็ยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกรนะฮะหลังจากที่เรา เชื่อว่าหลายๆงานหลายๆอีเวนต์นะฮะที่ในช่วงของวิกฤตการณ์โควิดนะที่เข้ามาเนี่ยนะก็ทำให้งานต้องหยุดชะงักไปแต่ครั้งนี้นะฮะเรากลับมาจัดงานแบบยิ่งใหญ่และก็ที่สำคัญเลยนะจะมีสินค้าทางการเกษตรมากมายเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นทางท่านผู้ว่านะฮะได้พูดถึงตัวของนครปฐมการันตีถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะมาการันตีสินค้าทางการเกษตรของเกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างท่านผู้ว่าได้ขยายความในส่วนของโครงการนี้นะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเราดำเนินการมานานหรือยังฮะหรือว่าเราจัดทำขึ้นเพื่อสำหรับสินค้าที่จะมาจัดจำหน่ายในงานครั้งนี้โดยเฉพาะครับ
ขอบคุณครับ ความเป็นมาของโครงการนครปฐมการันตีนะครับก็คงสืบเนื่องมาตาม ตั้งแต่สถานการณ์โรคระบาดมาแล้วนะครับโรคระบาดโควิดเนี่ย
ครับ
ทำให้เกิดกระแส การบริโภค อาหารปลอดภัย ผู้คนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพอนามัยเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้น การที่เราจะ ผลิตอาหารแล้วก็ทำให้คนได้เชื่อมั่น ว่าซื้อหา อาหารที่ สะอาดถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็สามารถบริโภคได้อย่างสบายใจ นะครับเราก็เริ่มทำโครงการต่อเนื่องมาร่วมกันคิดนะครับระหว่าง หลายๆหน่วยงานอาทิเช่นทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าพาณิชย์หรือว่าหน่วยงานทางด้านเกษตรอื่นๆ เพื่อ นะครับรับรอง ความเป็นนครปฐม ครับอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่างบางครั้งเนี่ย ผมก็ได้รับ เสียงเข้า มา ว่าบางครั้งก็ ซื้อส้มโอ
ครับ
ตามริมถนนเนี่ยทำไมมันยังเปรี้ยว นะครับเขาก็บอกว่าส้มโอนครชัยศรีแต่จริงๆสอบถามแล้วคือ พ่อค้าไม่ขายเนี่ยไปรับมาจากจังหวัดอื่นซึ่งปลูกแล้วก็เอามาวางขายในพื้นที่ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่
ครับ
อยากให้มีตารับรองสินค้าของนครปฐมเป็นของนครปฐมผลิตที่นครปฐมจริงๆนะครับผู้บริโภคจะได้สบายใจ
ครับผม
แล้ว นครปฐมการันตีก็คงจะไม่ได้อยู่ที่เพียง สินค้าเกษตรเท่านั้นนะครับเพราะว่าสามารถเชื่อมโยงไปได้ถึง การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าสถานที่ที่ เป็นมิตรนะครับต่อสิ่งแวดล้อมเป็น ประโยชน์ทางด้านทั้งสุขภาพ กายและ
ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ นายกองเอกนะครับพงศธรสิริสาครนะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ ครับแล้วก็เรียนเชิญท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการนะครับอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวในอีกสักครู่นะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านประธานในพิธีของเราในครั้งนี้ครับ สำหรับสื่อมวลชนท่านไหนนะครับจะใช้กล้องในการถ่ายภาพยกมือได้เลยนะครับ จุดโฟกัสจะได้อยู่ที่กล้องตัวเดียวกันครับ อันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับท่านเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ดูแลงาน ก็เดี๋ยวยังขอเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่ต่อนะฮะด้านบนเวทีสักครู่ครับเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับสักครู่นะครับ ขอบพระคุณครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านธนานันท์ศรีสุวรรณครับเกษตรจังหวัดนครปฐมครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับนั่นก็คือนายกองเอกพงศธรศรีสาครนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งท่านรองผู้ว่านะฮะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ให้การดูแลนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนสำหรับโครงการดีๆครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานนะครับจากหน่วยงานราชการหัวหน้าหน่วยงานราชการทุกท่านนะครับให้เกียรติมาร่วมถ่าย
ทุกปีนะครับแต่ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดเนี่ย โควิด สิบเก้า ก็ทำให้หยุดขาดตอนไปหลายปี แต่ อย่างไรก็ตามเนี่ย จังหวัดนครปฐมเราเนี่ย มี พื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่สำคัญ
ครับ
เป็นแหล่ง ผลิต
ไม่ไม่เป็นไรเห็นเนี่ย
สินค้าเกษตร ทั้งพืชผักผลไม้นะครับรวมถึง สินค้าเกษตรอื่นๆด้วยเช่นประมงและปศุสัตว์ เราเนี่ยนะครับมีผลิตผลที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างดีอย่างเช่นส้มโอที่อยู่ในคำขวัญหรือว่า กล้วยไม้ที่นำมาประดับในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการจัดงานเนี่ย เราเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับ พี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มเลย นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ เป็นการ เปิดตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากสถานการณ์โรคระบาดแล้วที่เราได้กลับมาจัดงานนี้นะครับถือว่าก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ชาวไทยนะครับที่สนใจ แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีหรือไปเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรที่ไหนดีนะครับเราก็จะจัดในช่วง วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
กรกฎาคมถึงวันที่สองนะครับก็เป็นช่วงวันหยุดต่อเนื่องพอดี และอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ เป็นแหล่งที่จะให้เป็นพื้นที่ที่จะให้ เกษตรกรได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน และที่สำคัญ เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในปีนี้ทางจังหวัดนครปฐมเราเองได้ มีแผนที่จะ ยกระดับ